สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รบกวนแนะนำตัวคร่าวๆด้วยครับ
ครับ ผมชื่อชวลิตกิติชัยการครับ เป็นอาจารย์สอนคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ตอนนี้ดูแลโครงการ IUP อยู่ครับ
อืม สอนวิศวะมอเกษตรซะด้วย ผมรู้จักนะ แต่ IUP นี่คืออะไรครับ
ครับ โครงการ IUP ก็คือโครงการเปิดสอนหลักสูตรนานาชาติระดับปริญญาตรีนะครับ มีเป้าหมายที่จะผลิตวิศวกรมืออาชีพนะครับ ที่ไม่เพียงแต่มีทักษะทางด้านวิชาชีพเท่านั้นนะครับ แต่ยังเพิ่มทักษะภาษาอังกฤษเพื่อสร้างโอกาสให้ได้มากขึ้นครับ
โอเคค่ะ เอาเป็นว่าโครงการ IUP นี่มันมีอะไรน่าสนใจอะคะ
ครับเอ่อหลักสูตรเรามีประสิทธิภาพในการที่จะช่วยบ่มเพาะนะครับ ให้คุณเป็นวิศวกรชั้นเลิศในอนาคต เรามีห้องเรียน เรามีอุปกรณ์การเรียน มีห้องปฏิบัติการวิจัยที่ทันสมัย ที่จะช่วยให้คุณสามารถเรียนรู้ได้อย่างเข้าใจ บ่มเพาะทักษะสำคัญ สร้างสรรค์ประสบการณ์การเรียนรู้ได้อย่างหลากหลาย รวมทั้งยังมี connection ดีๆ และมีอาจารย์ที่คอยให้คำปรึกษากับปัญหาต่างๆ ได้ครับ
แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ เท่าที่ฟังมาก็ไม่เห็นแตกต่างจากที่อื่นเลยนี่คะ ที่ไหนๆก็บอกมาอย่างนี้
ไม่ใช่ละครับสำหรับที่นี่เราตั้งใจที่จะผลักดันแล้วก็ส่งเสริมให้นิสิตนะครับ ที่มีความต้องการไปฝึกงานหรือไปแลกเปลี่ยนต่างประเทศอย่างเต็มที่ เรามี partner ที่เป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำในหลายประเทศที่สำคัญนะครับ เรามีทุนการศึกษาให้คุณไปด้วยนะ เป้าหมายของเราคือ ถ้าคุณอยากไปเรียนต่อต่างประเทศ ต้องได้ไป แล้วเจอกันนะครับ